ทะลายใหญ่ครับผม ปาล์มก็เกือบเต็มแล้วครับ กำลังขึ้นชั้นที่สองครับผม เป็นรถไถ L3218 ครับ SP นะครับ ตัว Special โอ้ ใส่หลายแท้ ใส่หลายแท้ แรงเด้ <laughs> ได้คนแบกไหมก็ต้องแข็งไหม <laughs> เต็มแนบเต็มแนบแท้
โอ้ย น้อยนะ
เด้ <laughs> ฟุตเวิร์กเดี๋ยวนึงเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวขึ้นบ่ได้
เออ ตันสองครับ ตันกว่าครับผม เหลือจักเบอร์แล้วไหมเจ้า จะเหลือจักเบอร์แล้ว เหลือจักเบอร์แล้ว
เหลือสาม เหลือสองเบอร์
เออ เหลือสองเบอร์ เหลือคนละเบอร์
ผมก็เบอร์สี่
อ๋อ ของเพิ่นเสร็จแล้วมั้ง โอ้ ฟอร์มมาดี เพิ่นน่ะ ฟุตเวิร์ก ว้า ฝีมือก็คลาสสิกแท้เนาะ โชว์หน่อย <laughs> โชว์หน่อยดิ
สบาย
โชว์หน่อยสิ ฟุตเวิร์กเดี๋ยวนึงนี่ วื้อยังไง ฮะ
<laughs>
ได้ยินเสียงหยัง หันไปเบิ่งฟุตเวิร์กได้นี่ แล้ว ตัวน่ะ ตัวน่ะ เออ